กุญแจ กุญแจเป็นสิ่งของสำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกุญแจบ้านกุญแจรถนะครับ ไม่มีกุญแจบ้านเข้าบ้านไม่ได้ ไม่มีกุญแจรถเข้ารถไม่ได้นะครับ แต่ที่นี่คือที่ไหน ที่นี่คือ Pet Simulator นะครับ เรามีกุญแจอยู่ มีอยู่หลายชนิดนะครับ มีอยู่หลายอันเลย กุญแจ Void Key นะครับ มีอยู่สี่อัน เราอยู่ที่ Void พอดี นี่คือ Void แล้วกุญแจเปิดตรงไหน กุญแจเปิดตรงนี้ มีตัวใหญ่ฮะ holographic นะครับ เป็นเจ้าแมว มีสามตัว แต่ว่าไม่ได้มีหน้าเดียวนะครับ มีถึงแปดหน้าด้วยกัน <laughs> คือไม่ได้มีแค่หน้าแรก ถ้ามีหน้าแรกหน้าเดียวเนี่ยโอกาสลุ้นเยอะอยู่ หนังสือครับ หนังสือล้วนๆ เน้นให้ความรู้ครับ แป๊บหนึ่งฮะ เราลองเปลี่ยนหนังสือนิดนึง เพิ่มโชค อืม เอาใหม่ นี่คือวอย นี่คือวอยและหนังสือของเขา หนังสือทั้งนั้น โอ้โห หมดแล้วครับ <laughs> มีแต่หนังสือครับ อ่ะ ไปที่ Tech Tech World Tech World อ้าว มีเพื่อนเปิดอยู่ด้วยตรงนี้ แสดงว่านายมีกุญแจเยอะใช่ไหม ทำไมไม่ไปเซิร์ฟ วี ไอ พี เนี่ย เมื่อกี้อยู่เซิร์ฟ วี ไอ พี นะ เอาไม่เป็นไร ลองเปิดดูก่อน ตรงนี้มีเจ้า Huge Cyber Agony นะครับ ราคาไม่แพงนะ ยกเว้น Rainbow ตอนนี้มีแสนกว่าตัวนะฮะ อ่ะ มา เปิดเลย โอ้โห เลเวลสิบ อือหนังสือ อืม น้ำยาหนังสือ น้ำยาหนังสือ โอ้ ผมว่านานแน่นอนครับ สามพัน กว่าอัน เป็นวันฮะ <laughs> เป็นวันครับ นี่เพื่อนน่าจะยืนเปิดมาหลายวันแล้วมั้ง ยืนจนขาแข็งแล้วมั้งเพื่อน เราดูจากข้างล่างอย่างเดียวเลยว่าได้ตัวใหญ่ไหม มันมีอันนี้ด้วยนะฮะ มีชามมีอะไรพวกนี้ด้วย แต่ได้แต่หนังสือกับน้ำยาครับ ตู้ข้างๆเนี่ยก็มีตัวใหญ่ด้วยแต่ว่ามีโอกาสแต่ละรอบไม่เหมือนกัน ใช้คูปองในการเปิด มีแต่หนังสือจริงๆนะ เนี่ย หนังสือน้ำยา หนังสือน้ำยา เอาไปคราฟได้หนังสือไม่เป็นไร เราจะได้สักตัวหนึ่งไหม จากการเปิดด้วยกุญแจ สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ นี่คือนั่งเฝ้าเลยนะ อยากเห็นว่ามายังไง จะขึ้นมาแบบเป็นพิเศษแอนิเมชันหรือว่าขึ้นมาแบบนี้เลย เป็นตัวใหญ่ขึ้นมา โอ้แต่มันนานมากครับ โอ้โห เลเวล เลเวลสามสิบ mastery level สามสิบ mastery กุญแจ โอ้โห น้ำยาล้วนๆ โอ้โห นี่อย่าว่าแต่ตัวใหญ่เลยนะฮะ อันที่เป็น charm ดีๆ อันที่เป็น ulti ดีๆนะครับ ยังไม่มาเลย อ่ะ ได้ charm มาอันหนึ่งสีน้ำเงิน ต้องอันสีเขียวอะ ไม่มีเลยครับ ไม่มีวี่แววเลยฮะ ไม่มีแม้แต่เงาครับ ตัวใหญ่ กี่อันแล้วอ่ะ แป๊บหนึ่งนะดูก่อนกี่อันแล้ว หนังสือเยอะมาก อันไหนที่มาเยอะๆเมื่อกี้ เมื่อกี้มันเท่าไหร่นะ สามพัน สามพันห้าร้อย หรือเปล่า ตอนนี้ สามพันสามร้อยแปดสิบแปด นะครับ นานมากแป๊บหนึ่งน้ำยาใช้อยู่ไหมเพิ่มโชคหน่อยเพิ่มโชค ช่วยหรือเปล่าไม่รู้ เพิ่มโชคไปเพิ่มโชค อือฮึอือฮึ อืม อืม ผมยังไม่เห็น ulti เลยนะครับ ยังไม่ได้สักอันเลย ulti Charm มันที่ดีๆก็ไม่ค่อยมานะฮะ ulti ยังไม่มาแล้วตัวใหญ่จะมาไหมแบบนี้ มันน่าจะมีแบบกดใช้ทีเดียว สามพัน อันกดใช้ทีเดียว แล้วก็สรุปมาให้เลยว่าได้อะไรบ้าง ต้องเปิดทีละอันก่อน เลเวลสี่สิบนะครับ <laughs> Mastery เริ่มจากเท่าไหร่ไม่รู้ตอนนี้สี่สิบแล้วนะฮะ มันเพิ่มโอกาสด้วยใช่ไหม เปิดได้ของหายากขึ้น มันมีบางครั้งนะฮะที่มันไม่กินกุญแจนะครับเหมือนจะเป็น perk จาก Mastery หรือเปล่าไม่แน่ใจ เหมือนจะเปิดแล้วบางครั้งมันจะไม่ใช้กุญแจ มันขึ้นว่ากุญแจไม่ได้ถูกใช้ไปนะฮะ น่าจะเป็น perk จาก Mastery นั่นแหละ นี่ผมไม่เห็น charm เลยนะ charm มันหายากๆนี่ไม่มาเลยนะครับ charm ulti ulti ก็ไม่มาครับ ulti ไม่มาเลย โอ้โหแล้วตัวใหญ่คือจะเหลือไหมเนี่ย นี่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 กุญแจไม่ได้ถูกใช้นะฮะเนี่ยน่าจะเป็น perk น่าจะเป็น perk ที่ไม่ใช้กุญแจนะครับแต่ว่าตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้วเหลือเท่าไหร่แล้วครับกุญแจ กุญแจซะโอ้โห สามร้อย สามพันสองร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับมันใช้เวลานานนานตัวใหญ่ก็ไม่มา โอ้ยากเหลือเกินตรงนี้ เดี๋ยวนะผมมีอยู่แล้วหรือเปล่าตัวใหญ่ Agony ผมมีแต่ Quantum Agony นะครับซึ่งคนละตัวกับอันนี้ อันนี้ Cyber Agony ความเป็นไปได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง <laughs> แทบไม่มีหวังเลย โอ้โห อันนี้น่าจะน่าจะหมดหลักร้อยแล้วมั้ง น่าจะเหลือประมาณ สามพัน นะฮะ ใช่ไหม ดูสิ ยังไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยครับตอนนี้ โอ้โหเพิ่งจะหมดไปร้อยเดียวเองเหรอโอ้มันเปิดนานมากเลยนะ อันนี้เรามี gift ด้วยมีตัวใหญ่อยู่ข้างในเหมือนกันฮะ อันนี้ก็ gift มีตัวใหญ่ข้างในเหมือนกัน Dino gift อืมมี gift อยู่สองอันที่มีตัวใหญ่ ที่เหลือไม่มีตัวใหญ่ โอ้ได้ charm สีม่วงมาอันนึงอันนี้หายาก เอ้ยใกล้เข้ามาแล้วใกล้เข้ามาแล้วตัวใหญ่ใกล้เข้ามาแล้วฮะ Lucky Dice ยังอยู่อีกเหรอ Lucky Dice หมดอายุ เพิ่มโชคให้อะไรอ่ะ โอ้ charm charm อืมผมว่า <laughs> ผมว่าเดี๋ยวไปเปิดนอกรอบดีกว่าไหม มันนานมากเลยตอนนี้เหลือกี่อันน่าจะไม่ถึง สามพัน แล้วนะฮะ ใช่ไหม โอเคครับไม่ถึงแล้วครับไม่มาสักตัวหนึ่งฮะแล้วเปิดหมดนี้จะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ Huge Cyber Agony นะฮะ อ้าเหนื่อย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  เหนื่อยเหลือเกินแป๊บหนึ่งไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามี อ่า Exclusive Egg นะครับจากอันนี้อยู่อีกค่อนข้างเยอะเปิดแก้เขินหน่อย Exclusive Egg ที่ได้มาจากอ่า Forever Pack นะครับ Robux ล้วนๆ เออตัวใหญ่มาแล้วไม่ใช่ตัวใหญ่สิไททานิกมาแล้วครับ นี่คือไททานิกตัวแรกในเกมนี้ของผม ไททานิก ไททา อ่าก็ยังดีก็ยังดี อ่าฮะ น้องหมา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 กี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวหาง่ายด้วยโอเคอย่างน้อยก็มาตัวหนึ่งอะ อย่างน้อยก็มาอย่างน้อยก็มาตัวใหญ่ อือฮึ มันใช้เวลานานมากเลยนะฮะผมว่าต้องไปเปิดนอกรอบแล้วล่ะเปิดทิ้งเอาไว้กุญแจทั้งหมด <laughs> มันนานจริงๆ ไททานิกไททานิก ไททานิกไททานิก โอ้ อือฮึ ไททานิกแน่นอนรอบนี้ไททานิกแน่นอน ไททานิกแน่นอน โอ้โห น้องหมาล้วนๆแปดอันไปเลย แปดอันรอบตัวไปเลย มันต้องมีตัวใหญ่สักตัวหนึ่ง เออนี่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  <laughs> มาอีกแล้ว เออไททานิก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  โอ้ได้ตัวหายาก eagle โอเค อีกแปด ได้มาสองตัวแล้ว มีไหมมีไหมมีไหมอือนึกว่าจะมีอันนี้เมื่อกี้เขย่านาน อีกสักรอบหนึ่งสุดท้ายแปดอัน เปิดกุญแจไม่ได้เปิดอันนี้ได้ ก็โอเค อืมเน้นๆวันนี้เน้นๆ ไททานิกแน่นอน ไททานิกแน่นอน เอาให้ครบทุกตัวเลยไททานิกไททานิก เมื่อไหร่จะมาเนี่ยไททานิก จะร้องไห้เลยนะคุณเพสตัน เปิดให้หมดไปเลยไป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  อ่ะ มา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 อันนี้อันนี้อันนี้ หมดแล้วครับ เรียบร้อย คืออันนี้เนี่ยถ้าเกิดไม่ปั่นราคานะครับเป็นราคาจริงเนี่ยราคามันถูกมากเลยนะไททานิกตู้นี้ หกจุดสาม billion อะถ้าไม่ปั่นราคากันเล่นนะฮะคือราคามันถูกมากๆแต่ตัวใหญ่ราคาก็ประมาณนี้อยู่แล้วมั้ง อ่ะโอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวเราไปเปิดนอกรอบดีกว่าอันนี้แล้วค่อยมาดูว่าได้ตัวใหญ่หรือเปล่าเพราะว่าใช้เวลานานมาก เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ